ตะลุยโจทย์แคลคูลัสกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
ข้อที่สามนะคะ โจทย์กำหนดให้ f(x) เป็นฟังก์ชันพหุนาม ถ้า f ของ root x ลบหนึ่งเท่ากับ x เมื่อ x มากกว่าศูนย์แล้วช่วยหา f prime หนึ่งให้หน่อยว่ามีค่าเท่ากับข้อใดนะคะ ถ้าเด็กๆเจอโจทย์แบบนี้ ตอนนี้เราอยากจะหา f prime หนึ่งแต่เรายังไม่รู้เลยค่ะว่า f(x หน้าตาเป็นอะไร ดังนั้นขั้นแรกเลยต้องไปหา f(x ค่ะ แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาคือโจทย์ให้ f ของ square root x ลบหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับ x แต่คุณครูต้องการให้ตัวนี้นะคะเป็น x ธรรมดา เราเลยจัดการโดยการให้ root x ลบหนึ่งเป็น a ไว้ก่อนค่ะ เพื่อจะได้เป็น fa นะคะ แล้วจัดรูปมันอีกทีนึงค่ะ ดังนั้นครูส้มเลยให้ square root x ลบหนึ่งเท่ากับ a ค่ะ ดังนั้น root x เลยเท่ากับ a บวกหนึ่งดังนั้น x เดียวนะคะ ก็เกิดจากการไปยกกำลังสองทั้งสองข้างค่ะ เลยได้ x เท่ากับ a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง ตอนนี้ถ้าหากเด็กๆเจอค่า x ที่ไหน ก็จะเปลี่ยนค่า x ทุกตัวค่ะ ให้ไปเป็น a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองทันทีค่ะ ซึ่งตรงไหนบ้างล่ะ นี่เลยค่ะ x ตัวหนึ่งแล้วก็ x ตัวที่สอง จะได้ว่าจาก f ของ square root x ลบหนึ่งเท่ากับ x นะคะ เจอ x ที่ไหนตอนนี้เราจะแทนที่ x ทุกตัวด้วย a บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองค่ะ ก็จะได้เป็น f ของ square root a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองลบหนึ่งเท่ากับ a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง จัดการข้างในนิดนึงค่ะ ถอด square root ก้อนนี้ก็จะได้ค่าออกมาเป็น a บวกหนึ่งค่ะ a บวกหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับ a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่ง a บวกหนึ่งลบหนึ่งตัดทอนกันตรงนี้นะคะ ลบเลขออกมาจะได้ค่าเป็น fa เท่ากับ a บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ แต่เราไม่ได้ต้องการหา fa เราต้องการหา fx เจอ a ที่ไหนเราเปลี่ยนเป็น x ให้หมดเลยค่ะ ก็จะกลายเป็น fx แล้วค่ะ เท่ากับ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง โจทย์ไม่ได้ถามเพียงแค่ว่า f(x ของเราหน้าตาเป็นอย่างไร แต่โจทย์ยังถามอีกว่า f prime หนึ่งเป็นอะไร ดังนั้นขั้นที่สองเด็กๆต้องไปหา f prime x ค่ะ ซึ่งเป็นการดิฟ ฟังก์ชันตัวนี้นะคะ ซึ่งดิฟง่ายมาก ตบกำลังสองมาด้านหน้าค่ะ กลายเป็นสองคูณกับ x บวกหนึ่งกำลังลดลงไปจากกำลังสองเหลือกำลังหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณกับดิฟก้อนด้านใน ดิฟ x บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งค่ะ เราจึงหา f prime หนึ่งได้แล้ว เพราะเจอ x ที่ไหน เราก็จะแทนที่ x ด้วยหนึ่งลงไปนั่นเองค่ะ กลายเป็นสองคูณหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็คูณหนึ่งค่ะ ซึ่งคิดเลขออกมาจะได้สองคูณกับสอง ข้อนี้จึงตอบสี่นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน และพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย